ศูนย์มินิธัญรักษ์เป็นหนึ่งในสถานบริการที่ให้การบำบัดฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติดในระยะกลาง หรือผู้ป่วยที่พ้นจากภาวะวิกฤต ที่ช่วยลดความแออัดของโรงพยาบาลขนาดใหญ่ ซึ่งได้รับความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุขและโรงพยาบาลธัญรักษ์ ภายใต้แนวคิด ผู้เสพคือผู้ป่วย โดยมีเป้าหมายคือการนำการรักษาเข้าใกล้ชุมชน และลดการตีตาผู้ป่วยยาเสพติด ซึ่งผู้ที่ได้รับการบำบัดไม่เพียงแต่จะได้รับการดูแลรักษาทางการแพทย์ แต่ยังดูแลลึกถึงระดับของจิตใจ เพื่อลดภาวะแทรกซ้อน ก่อนที่จะส่งคืนให้กับครอบครัวและสังคมอีกครั้ง
เรามีเครื่องมือ V2 ในการประเมิน เพื่อที่จะจำแนกผู้ใช้ผู้เสพผู้ติด ผู้ป่วยที่จะเข้าสู่มินิธัญรักษ์1ต้องเป็นผู้ป่วยที่สมัครใจ 2 เป็นผู้ป่วยที่ไม่ใช่ผู้ป่วยวิกฤต ผู้ป่วยที่สามารถจัดการกับอารมณ์ความรู้สึก 3 เป็นผู้ป่วยที่รับการบำบัดในรูปแบบอื่นแล้วไม่ประสบความสำเร็จ จำเป็นจะต้องอยู่ในควบคุมการกำกับอย่างต่อเนื่องสัก 2-4 สัปดาห์
ศูนย์มินิธัญรักษ์โรงพยาบาลทุ่งเสลี่ยม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2566 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา บุคลากรทางการแพทย์ ทีมสหวิชาชีพ และเครือข่ายในชุมชน ได้ร่วมกันดูแลฟื้นฟูผู้ป่วยอย่างเต็มความสามารถ โดยใช้กิจกรรมที่ทำให้ผู้ป่วยได้ทำร่วมกัน เช่นการให้ความรู้ด้านสุขภาพจิต การบำบัดจิตวิทยาโดยทีมจิตแพทย์ การจัดกิจกรรมกลุ่มสนับสนุนทักษะชีวิต เช่นการบำเพ็ญประโยชน์ การทำ CPR และการฝึกทักษะอาชีพจนครบ 2 สัปดาห์ จากนั้นจะส่งต่อไปยังศูนย์เพื่อนใจของชุมชน เพื่อให้เครือข่ายชุมชนทำการตรวจติดตามพฤติกรรมการใช้สารเสพติดของผู้ป่วย และเพื่อให้มั่นใจว่าหลังจากการบำบัดเสร็จแล้ว ผู้ป่วยจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
บำบัดออกจากกลุ่มของโรงพยาบาลแล้วเราก็จะมีการติดตามที่ผู้ป่วยนอก คนไข้ที่เป็นเขตพื้นที่ของเราเองแล้วก็จะติดตามจนกว่าจะครบ 1 ปี ติดตามที่แผนกจิตเวชเอง แล้วก็มีการส่งออกไปติดตามจะตามศูนย์เพื่อนใจนะคะ ก็ 1 ปีที่เราติดตาม retention rate ของเราตอนนี้อยู่ที่ 79% ซึ่งค่อนข้างสูงนะคะ คือติดตาม 1 ปีคนไข้ยังคงอยู่ในระบบค่อนข้าง
ศูนย์มินิธัญรักษ์โรงพยาบาลทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการดูแลผู้ป่วยยาเสพติด ที่ร่วมมือกับเครือข่ายของชุมชน ในการเปลี่ยนแปลงภาพของผู้เสพจากความผิด ให้เป็นผู้ป่วยที่ต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งจะช่วยลดอันตรายต่อสังคม และส่งเสริมให้ผู้ที่ได้รับการดูแลกลับคืนสู่ครอบครัวและมีอาชีพอย่างยั่งยืน ทีมข่าว NBT พิษณุโลก รายงาน